สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทผมครูรามติวารีครับ
ครูเพ็งชาติโพมาพันธ์ครับ
เรามาพบกันในเรื่องของคลื่นต่อนะครับหัวข้อสุดท้ายก็คือ สี่จุดสามจุดสอง การสั่นพ้องครับกิจกรรม สี่จุดเจ็ด ครับการสั่นพ้องของลูกตุ้มนะครับ เราทราบมาแล้วว่าลูกตุ้มเนี่ยมันมีความถี่ธรรมชาตินะครับของลูกตุ้มขึ้นอยู่กับความยาวของเส้นเชือกนะครับความยาวของเส้นเชือก เพราะฉะนั้นเรามาดูการสั่นพ้องก็คือจุดประสงค์ครับจุดประสงค์ของอันนี้คือจะมีอธิบายการสั่นพ้องของลูกตุ้มนะครับและผลเกิดขึ้นจากการสั่นพ้องนะครับ
ครับ
โอเค วัสดุอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับก็คือมีลูกตุ้มนะครับมีเชือกแล้วก็มีแท่นยึดนะครับ ผูกเชือกกับลูกตุ้มนะที่ความยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แขวนเชือกนะแล้วก็ยึดไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือดึงลูกตุ้มมา มีอยู่สองประการก็คือหนึ่ง ออกแรงกระทำต่อลูกตุ้มทุกครั้ง ที่กำลังไปในทิศทางเดียวก็คือออกจากตัวเราเดี๋ยวคุณครูเพลงชาติจะสาธิตให้เราดูนะครับ สำหรับอันที่สองก็คือ ไม่ต้องรอจังหวะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าลักษณะของการทำกิจกรรมนี้ ทำอย่างไรครับ
เราก็จะเริ่ม แกว่งลูกตุ้ม
นะครับ นักเรียนสังเกตนะครับว่าคุณครูเพลงชาติดึงลูกตุ้มนะลูกโบลิ่งนะครับเข้าหาตัว นะครับ แล้วก็ปล่อย นะครับปล่อย ซึ่งเราทราบมาแล้วว่ามันมีความถี่ธรรมชาติของมันขึ้นอยู่กับความยาวของเส้นเชือก นักเรียนสังเกตเสียงนะครับมีเสียงได้ยินด้วยนะครับเพราะว่ามันทำให้เสาที่แขวนเนี่ยมีการสั่นไปด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แซงทำหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์นะครับแต่เป็นความถี่เป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากตัวการแกว่งของลูกตุ้มนักเรียนสังเกตใหม่นะครับ จับนะครับแล้วก็ปล่อย ออกแรงทุกครั้งที่ลูกตุ้มจากไป ออกแรงทุกครั้งที่ลูกตุ้มจากไปนะครับ จะเกิดการสั่นอย่างรุนแรงจนกระทั่งมีเสียงที่ตัว แท่นที่ใช้แขวนลูกตุ้มนะครับนะอันนี้คือ ความถี่ของการออกแรงเท่ากับความถี่ธรรมชาติ จะทำให้มีการสั่นรุนแรงแบบนี้นะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือความถี่ไม่ตรง นะกระทำต่อไหนก็ได้ลองดูนะครับ ครั้งหนึ่งหยุดแล้วฮะอ้าวต่อไปครับขออีกสักครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งยังแกว่งอยู่ครั้งที่สองเอาสักสองครั้งสามครั้งก็ได้ครับตอนไหนก็ได้นะครับ ครั้งที่หนึ่งยังไม่หยุดครั้งที่สองเริ่มหยุดครั้งที่สามหมดแรงครับ และอันนี้ก็คือการกระทำของแรงที่ไม่ได้สอดคล้องกับความถี่ธรรมชาติของลูกตุ้มนะครับก็จะมีการสูญเสียพลังงานอย่างรวดเร็วนะครับหากว่าความถี่ของการออกแรงนะครับ ตรงกับความถี่ธรรมชาติของลูกตุ้มลูกตุ้มจะแกว่ง โดยแอมพลิจูดมีค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งทำให้ แท่นที่ใช้แขวนนะครับมีการโยกเกิดเสียงขึ้นมาเรามาดูเรื่องราวของมันครับว่ามีเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้ครับเรา ทำการทดลองไปก่อนหน้านี้ก็คือความถี่ธรรมชาติ ลูกตุ้มมีมวลเท่ากับ M ความยาวของลูกตุ้มเนี่ยฮะก็คือ L เราบอกแล้วว่าความถี่ความถี่ธรรมชาติมันไปขึ้นอยู่กับความยาวของเชือก
ครับ
นะครับความยาวของเชือกนะครับอันนี้คือความถี่นะครับ เสร็จแล้วสำหรับลูกตุ้มนะสำหรับลูกตุ้มถ้าเราดึงมันขึ้นไปเป็นมุมเซตาเล็กๆแล้วปล่อยครับ เวลาของการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบก็คือกลับมาที่เดิม ที่เดิมตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณครูเพลงชาติออกแรงกระทำ ออกแรงกระทำ ทุกครั้งที่ลูกตุ้มมาที่นี่ ก็แสดงว่า กลับมาหนึ่งครั้งถูกแรงกระทำหนึ่งครั้ง กลับมาสองครั้งถูกแรงกระทำสองครั้ง กลับมาสามครั้งถูกแรงกระทำสามครั้ง กลับมาเท่ากับความถี่ F ก็ถูกแรงกระทำเท่ากับ F นะฮะจำนวนครั้ง หากว่าจำนวนครั้งตรงกันนะครับลักษณะของการใส่แรงหรือใส่พลังงานเข้าไปที่ตัวลูกตุ้ม มันจะทำให้ลูกตุ้มเนี่ยครับถ้าครั้งแรกมาถึงตรงนี้ ครั้งที่สองมันมาสูงขึ้นครั้งที่สามมาสูงขึ้นก็คือแอมพลิจูดมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากที่เราทราบมาแล้วนะครับก็คือพลังงานของ คลื่นเนี่ยครับหรือพลังงานของลูกตุ้มเนี้ยก็คือแปรผันโดยตรงกับแอมพลิจูดกำลังสองนะฮะอันนี้คือเราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้น สรุปก็คือการที่มันสูงขึ้นไปเนี่ยครับหรือแอมพลิจูดของการสั่นมากขึ้น มันสะท้อนตัว พลังงานความรุนแรงของพลังงานนะครับนะ เราเรียกลักษณะของปรากฏการณ์แบบนี้ว่าการสั่นพ้องภาษาอังกฤษเราเรียก resonance
ครับ
นะครับ ปกติแล้วเนี่ยสั่นพ้องหรือ resonance เนี่ย มันมีทั้งประโยชน์ และมีทั้งสิ่งที่ต้องระวัง นะครับ ประโยชน์ก็คือในบทของเสียงนะครับเราจะมีปรากฏการณ์เกี่ยวข้องกับการสั่นพ้องอยู่มากมายที่ก่อให้เกิดสุนทรียะทางดนตรี
ครับ
สุนทรียะทางเสียงนะครับ แต่สำหรับกรณีของสิ่งก่อสร้างนะครับสิ่งก่อสร้างอย่างเช่นสะพานที่เป็นต้นแบบที่เรามักจะยกตัวอย่างกันนะครับก็คือสะพานทาโคม่านะครับ นักเรียนลอง ไปค้นดูนะครับใน YouTube ใน Google นะครับอันนี้คือฝากไปค้นว่าเกิดอะไรขึ้นที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ของการสั่นพ้องนะครับนะฮะ
ครับ
สะพานนี้เป็นสะพานขึงนะหรือสะพานแขวนนะครับนะก็ไม่แน่ใจว่าขึงหรือแขวนแต่ว่ามันมีการโยกนะครับ
ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือฝากนักเรียนลองไปหาข้อมูลดูนะครับแต่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นี้นะครับอันนี้คือฝากการบ้านนะครับ มาที่ตัวประโยชน์ประโยชน์เมื่อกี้บอกไปแล้วคือดนตรีนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเสียงเรื่องของดนตรีที่เรามาใช้นะครับ และนี่คือเรื่องราวของ เรื่องนี้ก็คือการสั่นพ้องหรือ resonance นะฮะกับผลของมันผลของ resonance หรือผลของการสั่นพ้องซึ่งเกิดขึ้นจากอะไรก็คือเกิดขึ้นจากการที่เราออกแรงกระทำต่อวัตถุนั้น ให้ความถี่ของการกระทำหรือเราเรียกความถี่บังคับ
ครับ
ตรงกับความถี่ธรรมชาติตรงกับความถี่ธรรมชาติเมื่อไหร่ที่ตรงกันมันก็ทำให้มีการสั่นรุนแรง
ครับ
นะครับผลของการสั่นแรงสั่นรุนแรงนั้นก็คืออาจทำให้สิ่งก่อสร้างหรือสิ่งที่อยู่ตรงนั้นก็คือพังได้เหมือนกันนะครับนะเหมือนกับตัวลูกตุ้มกับฐานที่ใช้แขวนนะครับเราจะเห็นว่าพอเราใส่พลังงานไปถึงจุดหนึ่งเกิดการโยกลักษณะที่มีเสียงนะครับแล้วอาจจะร่วงลงมาได้นะครับอันนั้นคือลักษณะของการสั่นพ้องและ
ครับ ครับ
resonance ครับและนี่คือเรื่องราวเรื่องสุดท้ายของเรื่องคลื่นนะครับก็คือการสั่นพ้องครับ